せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ 2สุนัขรับใช้เจียงหร่วนซาหลับยาวจนตะวันลอยสูง ไม่ได้รู้ตัวเลยสักนิดว่าตัวเองถูกข่มขู่เอาชีวิตมาก่อน ตอนนี้นางเป็นนายหญิงผู้รับผิดชอบกิจธุระต่างๆในจวนอ๋องแล้ว นอกจากเซินจี้ไปนางก็ใหญ่ที่สุดตามหลักแล้วนางควรเรียกรวมตัวบรรดาสตรีในเรือนของจวนอ๋องมาให้เห็นหน้าค่าตากันสักหน่อย แล้วก็สำแดงอำนาจเล็กๆน้อยๆเพื่อทำให้ตำแหน่งของตัวเองมั่นคง ถือโอกาสสร้างพื้นฐานให้กับลักษณะนิสัยคนอัปลักษณ์ชอบทำเรื่องพิลึกของตนด้วยทว่าเจียงหร่วนซาไม่ว่าง นางยุ่งอยู่กับการดำเนินแผนเสริมความงามให้เป็นจริงอันดับแรกนางต้องการผู้ช่วย2คน แม้จะเป็นพระชายาอ๋องแค่ในนาม แต่อย่างไรก็ต้องมีผู้ติดตาม สกุลเจียงจัดเตรียมสาวใช้ 2-3 คน ให้ออกเรือนมาพร้อมกับนาง ทว่าแต่ละคนรูปโฉมงดงามตระการตา อรชรดั่งหลิวหลิวลม แค่กาน้ำชาใบเดียว ยังประคองไม่มั่นคง งดงามพริ้มเพราเหลือคณา ไม่เหมือนสาวใช้ แต่กลับเหมือนนกขมิ้นน้อย ที่จงใจเลี้ยงดูฟูมฟัก ให้มายั่วยวนผู้อื่นโดยเฉพาะมากกว่า ต้องไม่ได้มายั่วนางแน่ นางไม่มีความชอบพิเศษเช่นนั้น ในจวนอ๋องยังจะมีผู้ใดคุ้มค่าให้สกุลเจียง ทุ่มเดิมพันเช่นนี้อีกเล่า ดูออกง่ายเกินไปแล้ว นี่ทำให้เจียงหร่วนซากังขาในสติปัญญาของสกุลเจียงมาก เซินจี้ไปมองไม่เห็น เตรียมสาวงามมาอีกแค่ไหน ก็ยั่วยวนเขาไม่สำเร็จหรอก ยิ่งไปกว่านั้น ขาขวานางเพิ่งก้าวสู่ประตูวิวาห์คนสกุลเจียงก็คิดจะปลูกต้นหญ้าให้เขียวครึ้มเป็นทุ่งแถวเหนือศีรษะนางแล้ว นี่มันครอบครัวปลอมเปลือกพันไหนกัน จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า ตอนเจ้าของร่างเดิมอยู่จวนสกุลเจียง ต้องไม่ใช่คนที่ได้รับความโปรดปรานแน่ นางร้ายคนนี้ชีวิตลำเค็ญเหลือเกิน เจียงหร่วนซาไม่ใช้งานสาวใช้เหล่านั้นเลยสักคน หันไปส่งประกาศรับสมัครให้เหล่าหวังพ่อบ้านประจำจวนอ๋องที่มาแสดงความเคารพ บอกให้เขาช่วยรับสมัครสาวใช้2คนให้ตน ตอนเหล่าหวังรับป้ายประกาศสมัครงานมา หนวดก็สั่นระริกเล็กน้อย นี่มันการบริหารจัดการสุดย่ำแย่อะไรกัน จวนอ๋องอันกว้างขวางของพวกเราต้องให้พระชายารับสมัครสาวใช้ด้วยตัวเองหรือ เรื่องเช่นนี้หากพูดออกไปคงถูกผู้คนเอาไปเล่าเป็นเรื่องตลกขบขัน จวนอ๋องของเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เหล่าหวังจ้องนางเขม็งด้วยสีหน้าพิลึกพิลั่นทว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มองนานเท่าไหร่ ถึงอย่างไรมองมากไปก็เป็นการทำร้ายลูกตา สุดท้ายเหล่าหวังก็เดินจากไป พร้อมประกาศรับสมัครแผ่นนั้น ไม่ถึงหนึ่งเค่อก็ส่งสาวใช้สองคนมาให้นาง คนหนึ่งชื่อชุนหัว อีกคนชื่อชิวฉือ ทั้งสองคนอายุเท่านาง ถ้าไม่มีช่องว่างระหว่างวัยก็น่าจะสนิทสนมกันขึ้นมาหน่อย สายตาเหล่าหวังดีเยี่ยม สาวใช้น้อยทั้งสองคน ฉลาดปราดเปรียว เจียงหร่วนซาพอใจเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่พอมองใบหน้าใสซื่อไร้พิษภัยของสาวใช้ทั้งสองแล้ว ย้อนกลับมานึกถึงตัวเอง อายุ14เหมือนกันแท้ๆ เจ้าของร่างเดิมโตมายังไง ถึงได้มีหน้าตาแก่ก่อนวัยได้เนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น โชคร้ายทั้งหมดของนางล้วนเริ่มจากใบหน้านี้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะใบหน้านี้ นางก็ไม่ต้องถูกฮ่องเต้เลือกให้กลายเป็นเครื่องมือ ดังนั้นต้องเริ่มแผนเสริมความงามได้แล้ว เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ด่วน ในสินเดิมของเจียงหรวนซา มีของดีอยู่มากมาย ฮ่องเต้พระราชทานสมรส ย่อมไม่อาจให้อัตคัดขัดสน นางเลือกไข่มุกชั้นดีมาพวงหนึ่ง ให้ชุนหัวบดพวกมันเป็นผง แล้วให้ชิวฉือไปห้องครัว เพื่อเอาไข่ไก่กับแตงกวามา ผสมไข่ขาวกับผงไข่มุกให้เหนียวเป็นเนื้อเดียว ผ่าแตงกวาเป็นแผ่นๆ นางนั่งอยู่บนตั่งยาว ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ส่องกระจกพลางทาครีมผงไข่มุก ให้เสมอกันทั่วทั้งใบหน้า ราวกับกำลังทำเรื่องใหญ่ระดับชาติเรื่องหนึ่งอยู่ สุดท้ายก็บรรจง เอาแตงกวาสดใหม่2แผ่น แปะลงไปบนดวงตาทั้งสองข้าง จากนั้นก็เอนตัวลงนอน ด้วยท่าทางสุดแสนจะไม่สง่างาม อย่างกับคนเป็นอัมพาตอย่างไรอย่างนั้น ชุนหัวกับชิวสือมองหน้ากัน คนยุคโบราณมีของอย่างครีมพอกหน้ามาตั้งนานแล้ว ดังนั้นพวกนางเลยไม่แปลกใจ แต่สิ่งที่พวกนางแปลกใจก็คือ พระชายาจะพอกหน้าก็พอกไปสิ ทำไมต้องนอนเหมือนคนเป็นอัมพาตครึ่งซีกแบบนั้นด้วย เจียงหร่วนซาไม่รู้ว่าตอนนี้ในใจสาวใช้คิดอย่างไร หากรู้นางจะต้องคำรามออกมาดังๆว่านี่ต่างหากคือส่วนสำคัญของการมาร์กหน้า การผ่อนคลาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกชุ่นบนร่างกายเจ้า เข้าใจหรือไม่ หา มีช่วงหนึ่งที่เจียงหร่วนซาหลงไหลการพอกหน้าจนถอนตัวไม่ขึ้น จะแผ่นมาร์กหน้าแบรนด์ของจีนเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกา ก็ลองใช้มาหมดแล้ว ครีมพอกหน้าแบบทำเองก็ไม่เคยปล่อยผ่าน อ่านข้อมูลมาไม่น้อย รวบรวมวิธีพอกหน้าตำรับโบราณมามากมาย น้ำมันหงอี้เอ่ย โคลนเอียบ่อเช่าเอ่ย เป็นสิ่งที่ตอนนั้นนางยังไม่ทันได้ลอง ตอนนี้ได้ฤกษ์เอาออกมาใช้แล้ว วันนี้เอาแค่สูตรพื้นฐานทั่วไปก่อน ถึงอย่างไรใบหน้านี้ก็ทำได้แค่พยายามรักษาม้าตาย ประหนึ่งม้าเป็นเท่านั้น นางพลิกไปมาอย่างไม่รีบร้อน ไม่ได้มีสำนึกเลยสักนิดว่าวันแรกของการแต่งงานควรไปหาสามีเพื่อบ่มเพาะความรักความผูกพัน ถึงขั้นโยนภารกิจสายลับออกจากสมองไปแล้วด้วยซ้ำ ถึงอย่างไรฮ่องเต้ก็ถูกใจใบหน้าอันอัปลักษณ์ของนาง ไม่ใช่สมองของนางสักหน่อย หน้าที่สำคัญของนางคือก่อกวนเซินจี้ไป ส่วนเรื่องการเป็นสายลับ ต่อให้นางผ่านการฝึกเป็นสายลับมาแล้ว นางก็ยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอยู่ดี ส่วนฮ่องเต้น่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญ แน่นอนว่าต้องไม่ได้เอาไข่ไก่มาวางไว้บนร่างนางแค่คนเดียวหรอก เจียงหร่วนซาแอบอู้อย่างสง่าผ่าเผย ยิ่งไปกว่านั้น นางต้องรีบช่วยเหลือตัวเอง ก่อนที่เนื้อเรื่องหลักจะเริ่ม นางต้องออกห่างจากตัวละครหลักกลุ่มนี้ไปให้ไกล ปล่อยให้พวกเขาต่อสู้ฟาดฟันกัน ส่วนนางแค่อยากใช้ชีวิตสงบสุขราบรื่นเท่านั้นเอง แต่หากมีใบหน้าเช่นนี้ อย่าว่าแต่นางจะออกจากลั่วจริงเลย แค่ออกจากประตูใหญ่จวนอ๋อง ก็คงถูกคนจำได้แล้ว ภารกิจด่วนในตอนนี้ เสริมสวย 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 โชคดีที่เซินจี้ไปแต่งนางเข้าบ้านมา เดิมทีก็ตั้งใจจะละเลยนางอยู่แล้ว นอกจากคืนแต่งงานที่เดินเข้ามาในห้องรอบนึง จากนั้นเขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลย ทั้งยังออกคำสั่งไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ในจวนจะดูแลแค่เสื้อผ้า อาหารการกิน ที่อยู่อาศัย และพาหนะเดินทางของนาง เรื่องอื่นจะไม่ก้าวก่าย โรคหวาดระแวงของฮ่องเต้หนักหนาสาหัส ถ้าเขายอมรับแผนการครั้งนี้อย่างเต็มอกเต็มใจ อยู่ร่วมกับพระชายาอัปลักษณ์แบบสามีภรรยาปรองดอง กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคี กลับกันก็จะยิ่งทำให้อาการป่วยของฮ่องเต้ทรุดหนักกว่าเดิม แล้วอีกฝ่ายก็จะสงสัยว่าการที่เขาเสินจี้ไปเชื่อฟังขนาดนี้ เพราะกำลังอดทนต่อการหยามเหยียดเพื่อทำการใหญ่ให้สำเร็จใช่หรือไม่ ครั้งนี้มิใช่ครั้งแรกที่ฮ่องเต้ลองหยั่งเชิงว่าเซินจี้ไปตาบอดจริงหรือไม่ ทั้งโบกดาบไปมาห่างจากลูกตาแค่นิดเดียว จงใจชักนำตนให้เดินบนเส้นทางไปสู่หน้าผา แม้ว่าสุดท้ายจะหยุดก่อนสถานการณ์เลยเถิด แต่ว่าเหตุการณ์เช่นนี้ก็เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง เซินจี้ไปที่ถูกสงสัยและถูกทดสอบ ก็แสดงอารมณ์โมโหเล็กๆน้อยๆออกมา แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เรื่องที่ตอนนี้ฮ่องเต้ไม่สนใจถามไถ่เจียงรวนซา ย่อมมีคนเอาไปรายงานฮ่องเต้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ฮ่องเต้เลยไม่ได้สร้างปัญหาให้แก่เซินจี้ไปชั่วคราว ช่วยไม่ได้ฮ่องเต้ก็พิลึกพิลึกแบบนี้แหละ เจียงรวนซาไม่ได้มาหาเซินจี้ไปทว่านี่กลับอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของเขา นางไม่ได้เป็นคนที่เซินซูหัวส่งมาจับตาดูเขาหรือ โดดงานเช่นนี้หรือ พักนี้คุณสมบัติคนของฮ่องเต้ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เลย เมื่อคิดเช่นนี้เซินจี้ไปก็อดถามเซินเฟิงไม่ได้ คนผู้นั้นกำลังทำอะไร นานพักใหญ่กว่าเซินเฟิงจะรู้ตัวว่าคนผู้นั้นหมายถึงเจียงรวนซา พระชายาอ๋องคนใหม่ เมื่อครู่มีรายงานมา บอกว่ากำลังพอกหน้าอยู่ในห้อง คิดแล้วก็เสริมว่า พอกไปหลับไป แถมยังกรนด้วยขอรับ ผ่อนคลายสบายใจขนาดนั้นเชียวหรือ มาจวนอ๋องของเขาเพื่อพักร้อนหรือไร เขาเตรียมตัวพร้อมแล้วว่านางจะมาก่อปัญหา ปรากฏว่านางกลับไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียว ท่านอ๋องรู้สึกว่าสตรีผู้นี้ไม่ออกไพ่ตามกฎเอาเสียเลย ช่างน่ารำคาญนักเซินจี้ไปกระแทกถ้วยชาข้างมือลงบนโต๊ะหินด้านข้างดังปัง ถ้านางมาหา ไม่ว่าจะเป็นยามใด เจ้ารู้นะว่าต้องพูดอย่างไร เซินเฟิงรับคำ ขอรับ ท่านอ๋องไม่อยู่ ท่านอ๋องไม่ว่าง ท่านอ๋องไม่รับแขก ปรากฏว่าผ่านไปกว่าครึ่งเดือนแล้ว เจียงรวนซาไม่ได้มาเลย บทปฏิเสธรัวๆ3ครั้งของเซินเฟิง จึงไม่ได้เอาออกมาใช้เลยแม้แต่ประโยคเดียว รายงานไปตามที่ตาเห็น แต่ละวันของเจียงรวนซา ถ้าไม่ได้พอกหน้าอยู่ในห้อง ก็จะทำท่าทางแปลกๆอยู่ที่ลานด้านหน้า อย่างเช่น จู่ๆก็ดัดตัวเองจนโค้งงอเป็นวงกลม หรือไม่ก็กระโดดโลดเต้นเท้าเอว เตะขา พลางเอ่ยปากพึมพำไปด้วย บางครั้งยังเตะต่อยกระสอบทราย พลางร้องตะโกน เซินเฟิงคุกเข่าอยู่บนหลังคาเรือนเจียงหรวนซา จับตาดูอยู่ค่อนวัน จากนั้นก็ไปหาเซินจี้ไปด้วยใบหน้างุนงง ท่านอ๋อง เจียงหร่วนซาเองก็อาจจะไม่ได้เป็นคนเรียบง่ายเช่นที่เห็นขอรับ นางเหมือนเป็นผู้ฝึกยุทธเพียงแต่ไม่เคยเห็นกระบวนท่าแบบนางมาก่อนเลย บนกลางล่างสามทางมีแต่ช่องโหว่เต็มไปหมด เป็นไปได้หรือไม่ว่ามันคือวรยุทธ์ที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งโบราณเซินเฟิงที่พบเห็นยอดฝีมือมามาก สภาพจิตใจหนักอึ้ง ผู้น้อยอ่านทิศทางของนางไม่ออก นอกเสียจากว่าจะได้ประมือกับนางด้วยตนเอง ต้องรู้ว่าความคิดของฮ่องเต้สุนัขซับซ้อนยิ่ง เซินจี้ไปรูปธรรมลงหยกขาวบนมือ พึมพำประโยคหนึ่งว่า อยากรู้ว่านางเป็นพวกยากแท้อย่างถึงหรือไม่ ลองทดสอบดูก็รู้แล้ว 2-3 วันมานี้ สภาพจิตใจของเจียงหร่วนซาไม่ค่อยดีนัก ถึงขั้นเศร้าโศกเลยก็ว่าได้ นางใช้สูตรพอกหน้าที่ตัวเองรู้มาจนหมดแล้วรอบนึง แต่ไม่ได้ผลเลย ไม่กระเตื้องเลยสักนิด ผิวพรรณยังคงเหลืองคล้ำ รอยดำใต้ตายังเข้มจัด เคราที่ขึ้นบางๆรอบปาก ถึงขั้นเห็นได้ชัดกว่าเดิมเล็กน้อยด้วยซ้ำ เจียงหร่วนซาจำเป็นต้องโกนทุกวัน นางถึงขั้นเริ่มสงสัยแล้วด้วยว่า ร่างกายนี้เป็นกระเทยจริงๆหรือเปล่า นางฟุบอยู่กับโต๊ะอย่างหดหู่ ปล่อยให้ชิวฉือป้อนผลไม้แช่เย็นที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเข้าปาก โชคดีที่ชีวิตอันหรูหราของชนชั้นสูง ช่วยปลอบประโลมหัวใจที่อ่อนแอเจ็บช้ำของนาง ขณะที่กำลังดื่มด่ำกับชีวิตที่เสื้อผ้ามาถึงมือ ข้าวปลามาป้อนถึงปากเช่นนี้ สาวใช้น้อยชุนหัว ก็ตะลีตะลานวิ่งเข้ามา วิ่งไปพลางร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นไปพลางว่า พระชายา พระชายา ท่านอ๋องเชิญท่านไปดื่มชา ที่ศาลากลางทะเลสาบเจ้าค่ะ ในจวนอ๋องนี้ ผู้ใดไม่รู้บ้างว่า พระชายาอ๋องนั้นมีดีแค่ชื่อ อัปลักษณ์สะเทือนฟ้า คนตาบอดยังรับไม่ได้ นางเข้าจวนอ๋องมาเกือบจะ1 เดือนแล้ว แม้แต่หน้าท่านอ๋องยังไม่เคยพบ กลุ่มคนช่างเผือกทั้งหลาย ต่างคิดว่านางต้องครองตัวเป็นม่ายแน่ๆ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่ง จู่ๆท่านอ๋องจะเอ่ยปาก เชิญนางไปพบหน้าด้วยตนเอง น่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว น่าตกใจเกินไปแล้ว ฉิวฉือตื่นเต้นสุดขีด จนเอาองุ่นยัดเข้าไปในรูจมูกเจียงหร่วนซาทันที จริงหรือ ฉิวฉือล้วนพูดไม่ออก จริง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 ไต่เท้าเสินเฟิงมาเชิญด้วยตัวเองเลย ชุนหัวตอบรับ เรื่องแบบนี้ส่งบ่าวรับใช้สักคนมารายงานก็พอแล้ว แต่นี่กลับให้คนมีอำนาจที่สุดข้างกายตนเองมาเชิญ เห็นได้ชัดว่าให้ความสำคัญมากเพียงไร ชุนหัวกับฉิวฉือสบตากัน แทบจะกอดคอกันร่ำไห้ ฮือฮือฮือในที่สุด พระชายาของพวกเราก็มีหวังแล้ว เจียงหร่วนซาที่มีลูกองุ่นอุดอยู่ในรูจมูก รู้สึกจนปัญญาแล้ว เขาเชิญข้าไม่ใช่หรือ ทำไมพวกเจ้าถึงดีใจ ยิ่งกว่าข้าเสียอีก ฉิวฉือรีบเก็บเอาองุ่นที่อุดอยู่ในรูจมูกเจียงหร่วนซาออกมา ดีใจออกนอกหน้า พระชายา ท่านอย่ามัวแต่อึ้งสิเจ้าคะ ท่านพูดอะไรบ้างสิ พระชายาดีใจจนพูดไม่ออกแล้วสินะ ชุนหัวพูด ชุนหัวกับฉิวฉือยังเป็นเด็กสาว อยู่ด้วยกันมาครึ่งเดือน ก็พบว่าพระชายานอกจากจะอัปลักษณ์แล้ว อย่างอื่นล้วนดีมาก ใจดีและเป็นมิตร ชอบกินกับนอน กิจวัตรประจำวันคือพอกหน้า และร่ายรำด้วยท่าทางพิลึกพิลั่น เวลาอื่นนอกจากนั้นก็จะหลับปุ๋ยอย่างเกียจคร้านเหมือนแมวตัวหนึ่ง ไม่เคยด่าคนและไม่เคยตีคน ได้ของดีมายังเอามาแบ่งให้พวกนาง ไม่มีวางท่าสักนิด เดิมทีชุนหัวกับฉิวฉือถูกทรมานจนชินแล้ว ตอนนี้ได้มาเจอกับเจ้านายที่ไม่เข้มงวด ความรู้สึกดีในใจจึงเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาก็ไม่กลัวนางขนาดนั้นแล้ว แม้แต่หน้าตาอัปลักษณ์ของนางยังรู้สึกว่าเจริญหูเจริญตาขึ้นเยอะ เจียงหร่วนซาลุกขึ้นนั่ง ถามอย่างหมดเรี่ยวหมดแรงว่า ข้าเลือกไม่ไปได้ไหม ชุนหัวกับฉิวฉือมีสีหน้าแค้นใจที่ไม่อาจหลอมเหล็กให้เป็นเหล็กกล้า ชุนหัวพูดเบาๆว่า นั่นคือท่านอ๋องเชียวนะเจ้าคะ มีสตรีตั้งเท่าไหร่ที่กราบไหว้อยู่หน้าพระพุทธรูป500 ปี แต่ก็ไม่อาจพบหน้าท่านอ๋องได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉิวฉือตื่นเต้นจนบีบองุ่นที่เหลืออยู่ในมือจนเละ พระชายา ท่านต้องถนอมโอกาสนี้ไว้นะเจ้าคะ แม้ว่าท่านอ๋องจะมองอะไรไม่เห็น แต่ก็มีหัวใจอันปราดเปรื่อง7 ห้อง จะต้องมองเห็นความงามที่อยู่ภายในของท่านได้แน่เจ้าค่ะ ปากอ้าตาค้าง เจียงหร่วนซานิ่งงันไป อะไรคือกราบไหว้ขอพรหน้าพระพุทธรูป500 ปี อะไรคือหัวใจอันปราดเปรื่อง7 ห้อง เป็นไปได้ไหมว่าสาวใช้คนสนิทข้างกายนางทั้งสองคน เป็นตัวเต็งด้านการประจบสอพลอ ชุนหัวยังคงโน้มน้าวต่อ พระชายา ท่านไม่อยากเจอหน้าท่านอ๋องอีกสักครั้งหรือเจ้าคะ ท่านอ๋องหล่อเหลามากเลยนะเจ้าคะ ท่านได้เห็นแค่คืนวันแต่งงานไม่กี่ครั้ง มันพอที่ไหนกัน ฉิวฉือเองก็สนับสนุนอย่างภาคภูมิใจ จริงเจ้าค่ะ ในใต้หล้านี้ไม่มีใครหน้าตาดีมากไปกว่าท่านอ๋องแล้วเจ้าค่ะ เขาเป็นความภาคภูมิใจของจวนอ๋องและทั่วทั้งลั่วจิงของเรา เจียงหร่วนซาเกาจมูก แค่นเสียงหัวเราะเยาะในใจ หน้าตาดีสักแค่ไหนกันเชียว หล่อเหลาเท่าไอดอลข้าหรือ ไม่สักหน่อย เป็นไปไม่ได้ แต่จะไม่ไปก็ไม่ได้ พูดอีกอย่างคือเซินจี้ไปนับเป็นพ่อแม่ที่ให้อาหารกับเสื้อผ้านาง อาศัยอยู่ใต้ชายคาผู้อื่น นางไม่มีความกล้าจะปฏิเสธ ถึงอย่างไร นางก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การคุ้มครองของตำแหน่งพระชายาอ๋องต่อไป จนถึงช่วงก่อนเนื้อเรื่องหลักจะจบ ชุนหัวกับฉิวฉือ ยืนกรานว่าจะพบหน้าท่านอ๋อง ก็ต้องแต่งกายให้งดงาม แต่เจียงหรวนซาเข้าใจความน่าเกลียดของใบหน้านี้ดี ถ้าแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นมา มันจะมีพลังทำลายล้างมากเกินไป จะทำให้ดอกไม้ใบหญ้ามากมายตกใจ จนขวัญหนีดีฟอ หน้าสดไปยังดีเสียกว่า ชุนหัวนำกล่องงดงามใบหนึ่งออกมา ท่านอ๋องมองไม่เห็น ท่านไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็ได้ แต่ดีแล้วอย่างไรก็ต้องทาเครื่องหอมเสียหน่อย ฉิวฉือพยักหน้า ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นเครื่องหอมกลิ่นส้มใหม่ล่าสุดเลยนะเจ้าคะ เจียงหร่วนซารำคาญสุดๆ นางแค่อยากรีบไปดื่มชาให้จบๆแล้วบอกลา วันนี้นางยังไม่ได้พอกหน้าเลยนะ แต่ก็ต้านทานสายตากระตือรือร้น ประหนึ่งลูกสาวจะออกเรือนของชุนหัวกับฉิวฉือไม่ได้ เจียงหร่วนซาทำได้เพียงรับกล่องใบนั้นมาจากมือของชุนหัว ชุนหัวกับฉิวฉือปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดพระชายาอ๋องก็คิดตกแล้ว นาทีถัดไปพวกนางจึงเห็นเจียงหร่วนซาเอาแป้งในกล่องเครื่องหอมทั้งกล่องเทใส่ร่าง มารดามันเถอะ พระชายาของพวกนางจะก่อเรื่องจริงๆด้วย ท่านอ๋องจะฉุนจมูกตายแล้ว เจียงหร่วนซาฉุนเครื่องหอมบนตัว จนจามออกมาสองสามหน นางไม่เชื่อหรอกว่าเซินจี้ไปจะอดทน ท่ามกลางกลิ่นหอมฉุนจมูกเช่นนี้ได้ถึง15 นาทีตอนเดินไปตามทางเดินที่มุ่งสู่ศาลากลางทะเลสาบ เจียงหร่วนซารู้สึกว่าตัวเองเป็นภูตผลส้มเดินได้ นางมาจวนอ๋องครึ่งเดือนกว่าแล้ว ปกติไม่เคยย่างกรายออกจากประตูเรือนเลยแม้แต่ก้าวเดียว จวนอ๋องกว้างใหญ่ นางไม่รู้ทาง เป็นพ่อบ้านเหล่าหวังมารับคนด้วยตนเอง เหล่าหวังเดินไปพลางไอไปพลาง ในใจซับซ้อนยิ่งนัก พระชายาอัปลักษณ์ก็ช่างเถอะ ก็แค่ทำร้ายสายตา ตอนนี้ยังทำคนอื่นฉุนจมูกอีก เป็นมลพิษต่ออากาศบริสุทธิ์สดชื่นในจวนอ๋อง จมูกของเขาเองก็พังตามไปด้วยแล้วเนี่ย เฮ้อ อาชีพพ่อบ้านจวนอ๋อง อันตรายขึ้นทุกวันจริงๆ ตอนที่มาถึงศาลากลางทะเลสาบ เซินจี้ไปมารออยู่ตรงนั้นก่อนแล้ว เขาหันหลังให้นาง เอนพิงเสาต้นหนึ่ง ด้วยท่วงท่าปล่อยตัวตามสบาย เหมือนว่ากำลังให้อาหารปลาในทะเลสาบอยู่ ศาลาอันกว้างใหญ่ขวางกั้นแสงอาทิตย์ไว้ ทว่าร่างของเซินจี้ไปราวกับมีแสงรัศมีเลือนราง เปล่งประกายเรืองรอง เจียงหร่วนซาขยี้ตา รู้สึกว่าตนอาจตาลาย ต้องเป็นเพราะพักนี้ถูกล้างสมองเป็นแน่ คนทั้งโลกต่างบอกว่าเซินจี้ไปมีรูปลักษณ์ดังเทพเซียน ทำให้ตอนนี้นางเห็นแค่แผ่นหลังของเขาอย่างเดียว ก็รู้สึกเหมือนมันแผ่รัศมีเซียนเอาไว้แล้ว ท่านอ๋อง พระชายามาแล้วขอรับ เหล่าหวังส่งเสียงรายงาน เซินจี้ไปหันหน้ากลับมาอย่างแช่มช้า ชั่วขณะนั้นราวกับเวลายืดยาวออกไป ทุกรายละเอียดของเขาต่างสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเจียงหร่วนซา ชายอาภรณ์ที่พลิ้วขึ้นเบาๆ เรือนผมที่คลี่คุ้มบ่า ไหนจะมือเรียวยาวที่เห็นข้อต่อกระดูกชัดเจนคู่นั้น แสงอาทิตย์แจ่มจ้าเจิดจรัส ใบหน้าเซินจี้ไปกลับราบเรียบดั่งสายน้ำไร้อารมณ์ใด ยืนสงบนิ่งเยือกเย็นอยู่ตรงนั้น ราวกับใครก็ไม่อาจเข้าใกล้ร่างเขาได้ เจียงหร่วนซาจับจ้องใบหน้า ดั่งปีศาจพูดพรายของเขา เหมือนมีตะปูตอกตรึงไว้ตั้งแต่หัวจรดเท้า ทุกคนต่างพูดว่าเซินจี้ไปงดงามอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้ทุกสรรพสิ่งหวั่นไหวอย่างนั้นอย่างนี้ นางกลับเมินเฉยทุกอย่าง ไม่มีความสนใจใดๆ ต่อชายหนุ่มที่ว่างามสถานโลกาในนิยายคนนี้เลยสักนิด เพราะก่อนหน้าจะทะลุมิติมา นางเคยเห็นคนที่หน้าตาดีที่สุดในโลกมาแล้ว เขาเปล่งประกายเจิดจรัสอยู่บนเวที แพรวพราวจับตา เหมือนดวงดาวกลางราตรี ไม่มีใครหล่อเหลามากไปกว่าไอดอลของนางแล้ว แต่แล้วทำไม ขอบังอาจถามท่านอ๋องผู้นี้หน่อย ว่าทำไมเขาถึงหน้าตาเหมือนไอดอลของนางเปียบเลยล่ะ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ